ทุกเช้าคาเรน ทอมสัน ครูชั้นป หก โรงเรียนประถมค็อกคิงตันในเมืองทอร์คี มักจะเริ่มต้นช่วงเช้า แบบไม่เหมือนใคร ห้องของเธอเริ่มวันด้วยการอ่านข่าว นักเรียนจะใช้เวลาร่วมกันอ่านข่าวอภิปรายประเด็นสำคัญและคิดถึงความเป็นไปของโลกรอบตัว เราจะมาดูกันว่าคาเรน ทอมสัน สอนวิชาหน้าที่พลเมือง โดยใช้ข่าวเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนได้อย่างไร
ทุกๆเช้าเราจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีในช่วงแรกของวันดูเว็บไซต์ข่าว เป็นเวลาที่ดีทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราได้ทำงานร่วมกันทั้งห้อง นักเรียนฟังกันและกันและให้ความสนใจอย่างมากทีเดียว สำหรับเรื่องที่เราเลือกมา เราพยายามรักษาสมดุลโดยให้ดูข่าวเรื่องดนตรี ฟุตบอล แต่ก็จะมีข่าวจริงจังที่จะทำให้เด็กๆมีประเด็นโต้แย้งกันด้วยนะคะ กิจกรรมนี้ทำให้นักเรียนมีสมาธิตั้งแต่ช่วงแรกของวันทำให้ตื่นตัว ฉันว่ามันยังสร้างบริบทการเรียนรู้ต่อเนื่องไปตลอดทั้งวัน ยิ่งถ้าเราเชื่อมโยงกับบทเรียนได้จะทำให้การเรียนมีความหมายและมีจุดประสงค์มากขึ้นอีกด้วยค่ะ
คนส่วนใหญ่คิดว่าคนที่สวมผ้าคลุมศีรษะดูเหมือนโจร ผมว่าเราควรห้ามใส่
ผมไม่คิดว่าเราควรห้ามนะครับ เพราะเสื้อผ้าไม่ได้บ่งบอกว่าเราเป็นใคร แต่ว่าเป็นตัวของเรามากกว่าครับ
Why? Why then do you think some people are against children wearing hoodies for school uniform? Are all people who wear hoodies bad? Are they all bad people?
They're not necessarily all bad because I, because you can get all different colours. Some of them, they don't want to be bad, they just want to have like fashion. But some of them, as as we said, they want to hide their identity so they can't like be seen if they want to do anything.
ฉันชอบนำข่าวและเหตุการณ์ปัจจุบันเข้ามาในห้องเรียน ทั้งเพื่อสอนตามหลักสูตรและยังใช้จุดประกายไปสู่เนื้อหาด้านอื่นอีกด้วยค่ะ เรายังมีกระดานอัจฉริยะ ซึ่งต่ออินเทอร์เน็ตได้ทันที เราจึงนำข่าวที่เป็นนามธรรม และค่อนข้างจะเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับเด็กๆ ให้เข้ามาอยู่ในห้องเรียนได้เลยค่ะ นักเรียนจะรู้สึกสนุก แม้แต่คนที่ไม่ค่อยตั้งใจเรียน เพราะมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของพวกเขา มันกระตุ้นและสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆได้
พ่ออ่านหนังสือพิมพ์อยู่แล้ว หนูก็เริ่มเข้าไปอ่านด้วย แล้วเริ่มดูข่าวพร้อมกับพ่อแม่ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เวลาอ่านหนังสือพิมพ์ หนูชอบมองแต่โฆษณาขายสินค้า แต่ว่าตอนนี้หนูอ่านตั้งแต่หน้าแรกเพื่อดูว่ามีข่าวไหนที่น่าสนใจบ้าง
หนูไม่เคยรู้จักกับเว็บไซต์ข่าวมาก่อน แต่ว่าหลังจากครูเปิดให้ดู ตอนนี้หนูก็ใช้เวลาว่างเข้าไปดูอยู่บ่อยๆ
สำหรับเรื่องการเรียนรู้และการฝึกทักษะใหม่ๆ นักเรียนได้ฝึกความสามารถในการอภิปราย มีส่วนร่วม รับฟังและให้ความเห็นต่อสิ่งที่คนอื่นพูด นักเรียนเรียนรู้ที่จะยอมรับและเข้าใจมุมมองของผู้อื่น รู้จักเคารพผู้อื่น และก็เข้าใจว่าแต่ละคนก็มีมุมมองที่ต่างกัน
This morning, Karen and her class look at a story about child labour in India on the news website.
Allow white people to sit down. I want to look at this story, actually. What does it say?
Diwali sparks child work protest.
Diwali.
Children in India have been pro- protesting about being forced to work in factories making fireworks.
Reporters say some children have been killed in fires, even though it is illegal for them to work in factories.
So should children be working in factories? Should young children be working like that in, in jobs in society? Lewis?
No, because they're too young to work. They're too young to even work in a factory, so, and it could cause them lifelong damage.
They're wasting their really like life. They should be trying to learn.
I didn't really think about um, where the fireworks are made because it's you just think that it's just from a shop or like somebody from England's made them, but actually some children.
การสนทนาและอภิปรายข่าวสารช่วยให้นักเรียนชั้นป หก เป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบ เด็กๆได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจมุมมองต่างๆ และร่วมมือกัน นักเรียนใช้ทักษะเหล่านี้ในโรงเรียน โดยรับหน้าที่เพื่อนเล่น ผู้ดูแลสนามเด็กเล่น ตัวกลางในการไกล่เกลี่ย เพื่อนที่ปรึกษา และพี่เลี้ยงผู้ช่วยอ่าน หน้าที่พลเมืองสำหรับหนูหมายถึงการดูแลและช่วยเหลือซึ่งกันและกันในชุมชน
หน้าที่พลเมืองสำหรับผมหมายถึงการทำให้สภาพแวดล้อมดีขึ้น หน้าที่พลเมืองสำหรับหนูหมายถึงการรับฟังผู้อื่นและเรียนรู้เกี่ยวกับคนอื่นให้มากขึ้น เมื่อข่าวเชื่อมโยงกับเนื้อหาของหลักสูตร มันจะส่งผลให้การเรียนรู้วิชาอื่นๆ มีคุณค่ามากขึ้นค่ะ มีความหมายมากขึ้น มีจุดหมายในการเรียนรู้ นั่นคือหัวใจหลักของการสอนชั้นประถมค่ะ
About the future of the factory.
เช่นในวิชาประวัติศาสตร์ นักเรียนเรียนเรื่องหน้าที่พลเมืองผ่านเรื่องสิทธิเด็ก โดยศึกษาเรื่องการใช้แรงงานเด็กในสมัยวิกตอเรีย เรื่องนี้เชื่อมโยงกับข่าวการใช้แรงงานเด็กที่นักเรียนได้อ่านเมื่อช่วงเช้า
Perspectives going into this problem, the future of the factory and whether children should work in the factory. Everybody has to play a role.
นักเรียนเล่นบทบาทสมมุติเป็นกลุ่ม โดยสมมุติตนเองเป็นแรงงานเด็ก นักปฏิรูปชนชั้นกลาง และเจ้าของโรงงาน
I think I d- at least deserve a little more respect from you, and more, I think I deserve more pay.
I don't, I don't care, they all smell.
Ten more shillings for a whole week of hard child labour. It's not enough.
If we think about the wonderful work you've just been doing, looking at that situation of workers in Victorian times, are there any parallels with any of the stories we looked at this morning that are happening now that were reported on the, on the site we were looking at?
The Diwali sparks child protest. That
Right, so what was that story about, Lewis? Do you remember?
It was about child, you know, children making fireworks.
ฉันคิดว่าการเรียนหน้าที่พลเมืองและสังคมศึกษาควรเป็นเรื่องสนุกนะคะ ควรจะเป็นวิชาที่เด็กรอคอยที่จะเรียน เพราะถ้าเด็กๆไม่สนุกก็แปลว่ามีอะไรผิดปกติแล้วล่ะ เราควรได้อภิปรายกัน โต้วาทีกัน แล้วก็พูดคุยกันเป็นกลุ่ม เด็กๆควรได้หัดพูดคุยประเด็นที่มีข้อโต้แย้งกัน และหัดแสดงความคิดเห็นของตนเอง ไม่ควรมีงานเขียนมากมาย หรือว่าให้เด็กทำงานคนเดียวเงียบๆมากนัก แต่ควรเน้นให้ทำงานกลุ่มมากกว่าค่ะ ฉันคิดว่าข่าวมีประเด็นให้โต้แย้งอยู่แล้ว เรื่องราวหรือว่าประเด็นส่วนใหญ่ในข่าวมีมุมมองและก็มีความคิดที่แตกต่างกัน ดังนั้นนักเรียนในฐานะผู้อ่านข่าว จะต้องรู้จักมองเรื่องราวจากมุมมองที่หลากหลาย และเรียนรู้ว่าเราต้องเคารพและให้คุณค่ากับมุมมองของคนอื่น
วิชาหน้าที่พลเมืองในช่วงบ่าย เด็กๆเรียนเรื่องสิทธิพื้นฐานของชนกลุ่มน้อย
Some people who think that the U K is too soft on asylum seekers and they let too many people stay in the country and they're taking up money and jobs which should go to people in the U K. Who in the story is, is, um, agrees with that philosophy?
Gina's mum wants the school to spend all the money on um, the local people.
Instead of the refugees and asylum seekers.
What do you think, Dominic?
I think they should um, allow them, the asylum seekers, to come into the country.
ฉันคิดว่าดีนะคะที่เด็กได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยอย่างในห้องเรียน ทำให้เขาแสดงความเห็น และใช้ความคิดเรื่องข้อขัดแย้งต่างๆได้ และก็ได้เข้าใจว่านักเรียนคนอื่นอาจไม่เห็นด้วย แต่ไม่ได้แปลว่าจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้
As the next part of our lesson looking at minority groups, we're going to play the Great Divide. So you're standing in the middle now. I'm going to read out some statements. If you agree with the statement, you can move to this side. This is agree. If you disagree, you can move to this side. Things that happen in countries far away don't really affect me. Agree, disagree. Who wants to say something?
If something happens in a different country, it, it, I think it affects us because it's the world we live in as well as everyone else's.
ฉันคิดว่าเรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่งก็คือ เราต้องไม่จมอยู่กับเรื่องเศร้าๆ หรือว่าสิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้นในโลก แต่บอกเด็กๆว่า แม้ว่าจะมีเรื่องน่ากังวลเกิดขึ้น แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังเป็นคนดี และอยากทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น เด็กๆจึงรู้สึกดีกับอนาคตของตัวเอง และของโลกได้ค่ะ
This is a story, a, a true story, about a little girl called Aban in Ghana. So she works in Africa. What does it say? She works up to everybody her knees in water. Somebody read her story for us, please. Um, Amy, can you read it?
Compared to British kids, I have a difficult life. Sometimes I don't get I don't get food before I go to school, and then I have I have to go straight to work.
And I didn't want you going away thinking it's a terrible, terrible place out there, because there are people trying to help these children and trying to make the world a better place. Just like the Victorian social reformers worked hard to make the world a better place for Victorian working children.
ฉันยังพยายามให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมมากที่สุดด้วยนะคะ เด็กๆจึงมีการบ้านอย่างหนึ่งคือกลับไปคุยข่าวกับผู้ปกครอง คุยถึงเรื่องที่มีข้อขัดแย้ง และละเอียดอ่อนที่เราคุยกันในห้องเรียน
ฉันคิดว่าการที่ราเชลได้รับรู้ข่าวสารบ้านเมืองเป็นสิ่งที่ดี มันช่วยให้เธอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบนโลกบ้างค่ะ
เด็กๆไม่ได้อยู่ในกะลาครอบแล้วค่ะ เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องดีและจำเป็นสำหรับพวกเขา สิ่งที่สำคัญมากสำหรับครูที่สอนหน้าที่พลเมืองก็คือต้องกำหนดกฎพื้นฐานไว้อย่างชัดเจน ก่อนที่จะเริ่มทำอะไรก็ตาม ที่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และอาจจะมีข้อโต้แย้งกัน
And that, and that, because they associate
เด็กๆจะตัดสินใจเองว่าจะมีกฎแบบไหนที่เขาตกลงว่าจะ ทำตาม
Should we then ban them? Before we look at, this, at the website this morning, we want to reaffirm our ground rules so we all feel safe and secure in here. What ground rules would you like to agree to promise to today?
Don't interrupt when somebody else is speaking.
If someone disagrees with something, like if their best friend says, um, they, they don't have to stop being friends.
Any other rules, anybody?
Don't laugh at other people's faults.
An excellent one. No laughing, no putting anybody down for their, their thoughts and their beliefs.
Respect what people say inside the circle.
When someone says something, you don't tell anyone else.
Absolutely. We confidentiality. We keep things that come up in the class here with us.
ในวิชาหน้าที่พลเมือง การอ่านข่าวพูดคุย และอภิปรายกัน เปิดโอกาสให้เด็กมีส่วนร่วม กล้าเลือก กล้าตัดสินใจ เรื่องของความขัดแย้งทางศีลธรรมในสังคม
In nineteen fifty-five, she refused to give up her bus seat to a white man in Alabama.
It was the law at that time that black people should stand up and allow white people to sit down. What do you think about that?
I think it's terrible because we should all be treat, treated equally.
Thank you. Well done.
และจากประสบการณ์ของฉัน การรับผิดชอบความเห็นของตนเอง และการคิดอย่างมีวิจารณญาณจะส่งผลมาถึงวิชาอื่นในหลักสูตรอีกด้วยนะคะ
ในครอบครัวเรารับชมข่าวมากขึ้น เพราะว่าคำถามที่ราเชลถามค่ะ
เหมือนกับได้คุยกับผู้ใหญ่เลยล่ะค่ะ เธอให้ความเห็น ในเรื่องที่ตามปกติแล้ว ฉันจะคุยกับสามีเท่านั้นแหละค่ะ การติดตามข่าวสารทำให้เด็กๆเปลี่ยนไปค่ะ พวกเขามีความรู้มากขึ้น เขาพร้อมมากขึ้น ที่จะยืนหยัดต่อสู้ความอยุติธรรม และกล้าแย้งสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นักเรียนพูดมากขึ้น มีเรื่องให้พูดมากขึ้น แต่ก็รู้จักอดทนและฉลาดขึ้น พวกเขาได้พัฒนาปัญญาและกลายเป็นคนที่น่าสนใจมากขึ้น
ชมรายการตอนนี้แล้ว ติดตามชมบทวิเคราะห์และคำแนะนำในการประยุกต์ใช้ในบริบทไทยได้ในตอนต่อไป